บทสาธยายเรื่อง สิงคินิขสูตร ทองคำชมพูนุทไม่อาจทำลายสัจจะ ที่มาจากพระสุตตันตปิฎกสังยุตตนิกาย นิทานวรรคลาภสักการะ เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ผู้มีความศรัทธาเลื่อมใสในหลักธรรมแห่งองค์พระศาสดา บัดนี้อาตมภาพจะขอนำสิงคินิขสูตร ซึ่งเป็นพระสูตรที่5แห่งทุติยวรรคมาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง ในพระสูตรนี้ พระผู้มีพระภาคได้ทรงยกระดับของอามิสสินจ้าง ขึ้นไปสู่ขั้นสูงสุดของวัตถุธาตุในโลกทัศน์สมัยพุทธกาล เพื่อเป็นการทดสอบขีดจำกัดของความมั่นคงในสัจจะให้ถึงที่สุด ก่อนจะเปิดเผยความจริงอันน่าสะพรึงกลัวเช่นเดิม เรามาทำความเข้าใจพระสูตรนี้กันก่อน คำสำคัญคือ สิงคินิขะ พระอรรถกถาจารย์ได้อธิบายว่า หมายถึง สิงคิสุวรรณนิขะ คือ แท่งทองสิงคิ หรือที่รู้จักกันในชื่อ ทองคำชมพูนุทซึ่งถือเป็นทองคำชนิดที่บริสุทธิ์ และมีค่าสูงที่สุด เป็นทองคำเนื้อดีที่สุดในตำนาน เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งอันไร้ที่ติ หัวใจของพระสูตรนี้คือ การแสดงให้เห็นถึงจุดสุดยอดของความเย้ายวนทางวัตถุ เพื่อพิสูจน์ว่า แม้แต่สิ่งที่มีค่าสูงสุดในทางโลก ก็ยังไม่สามารถทัดเทียมกับพลังทำลายล้างของลาภสักการะและชื่อเสียงได้เลยทีเดียว เรื่องราวในพระสูตรนี้ยังคงดำเนินไปในทิศทางเดิม แต่ด้วยสินจ้างที่มีมูลค่าเหนือกว่าทองคำธรรมดาทั่วไป ดูกระภิกษุทั้งหลาย เรากำหนดใจด้วยใจแล้ว ย่อมรู้ชัดถึงบุคคลบางคนในโลกนี้ว่า บุคคลนี้แม้จะมีใครนำเอาแท่งทองสิงขิ หรือทองคำชมพูนุทอันเลอค่ามามอบให้เป็นสินจ้าง เธอก็จะไม่มีวันยอมกล่าวคำเท็จ ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจเป็นอันขาด นี่คือการประกาศถึงความซื่อตรงในระดับอุดมคติ เป็นจิตใจที่ไม่เพียงแต่ไม่หวั่นไหวต่อทองคำธรรมดา แต่ยังมั่นคง แม้ต้องเผชิญหน้ากับทองคำที่ดีที่สุดในปฐพี แต่แล้วสิ่งที่สูงค่าที่สุดทางวัตถุก็ยังต้องพ่ายแพ้ต่อกิเลสทางนามธรรม แต่ในกาลต่อมาเรากลับได้เห็นบุคคลผู้นั้นเอง ผู้ซึ่งถูกลาภสักการะและชื่อเสียงเข้าครอบงำ มีจิตใจที่ถูกย่ำยีเสียแล้ว กำลังกล่าวคำเท็จทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ 1. จุดสูงสุดของวัตถุกับ จุดเริ่มต้นของอัตตา ทองคำชมพูนุทเป็นตัวแทนของจุดสูงสุดของความปรารถนาทางวัตถุ แต่การที่มันยังพ่ายแพ้ต่อลาภสักการะ แสดงให้เห็นว่า ลาภสักการะนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของการบำรุงบำเรออัตตา ซึ่งเป็นความต้องการทางจิตใจที่ลึกซึ้งและมีพลังมากกว่าความต้องการทางวัตถุหลายเท่านัก 2. การล่มสลายทางศีลธรรมที่ไม่เกี่ยวข้องกับมูลค่า พระสูตรนี้สอนให้รู้ว่า การล่มสลายทางศีลธรรมของบุคคลนั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับมูลค่าของสินจ้างภายนอก แต่ขึ้นอยู่กับสภาวะภายในของจิตใจเป็นสำคัญ ต่อให้สินจ้างมีมูลค่าน้อยนิด แต่ถ้าจิตใจอ่อนแอและโหยหาการยอมรับ ก็พร้อมที่จะละเมิดศีลได้เสมอ ในทางกลับกัน ต่อให้สินจ้างมีมูลค่าสูงที่สุดในโลก แต่หากจิตใจมั่นคงในธรรม ก็ย่อมไม่หวั่นไหว ตราบใดที่ยังไม่ถูกลาภสักการะเข้าครอบงำ คำเตือนถึงภัยที่มองไม่เห็น ทองคำชมพูนุทเป็นภัยที่มองเห็นได้ชัดเจน แต่ลาภสักการะเป็นภัยที่ซ่อนเร้น มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า มันค่อยๆซึมลึกเข้ามาในใจ โดยที่เราไม่รู้ตัว พระสูตรนี้จึงเป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัย ให้เราคอยสำรวจจิตใจของตนเองอยู่เสมอว่า กำลังถูกภัยเงียบชนิดนี้คุกคามอยู่หรือไม่ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร